Merry Christmas ครับ สวัสดีวันคริสต์มาสนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ในวันคริสต์มาสนะ แอดมินอยู่กับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ กับบรรยากาศเฉลิมฉลองเทศกาลวันคริสต์มาส ไม่ว่าจะเป็นบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีที่แบบน่ารักมากๆ อยู่กับผองเพื่อนนะครับ นี่ไง ในขณะเดียวกันนะครับ ชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์สโมสร IBK ลีกเกาหลีใต้ก็เฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสเช่นเดียวกันครับ รวมไปถึงนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคนอื่นๆด้วยนะ แอดมินก็นำภาพมาให้ทุกคนได้อิ่มเปรมอิ่มอกอิ่มใจกันไปรับชมเลยครับ ยังไงก็ขอให้มีความสุขในเทศกาลคริสต์มาสนะครับ แล้วก็ติดตามเชียร์นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยต่อไปนะ แอดมินก็นำข่าวสารนี้มาฝากทุกคนกันนะครับ น่ารักมากๆ หวังว่าทุกคนคงชอบนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ